มัน มันเกิดมาเป็นพี่กูทำไม ใช่ไหม
เสียงกรี๊ดมา
แล้วอีกแล้ว
อีกครั้ง
อีกแล้ว
อีกครั้ง
แบบว่า
มึงไม่ยอมทำงานมาเรือนเรืองมึงเอาดอกไม้ไปไป
เมืองนี้ดูน้องแปลกๆนะ
อีกครั้ง สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะมึงเนี่ย
เออขอบใจมึงเหมือนกันนั่นแหละ เถ่าเอ้ย
ข้างยิ้มอะไร จริงๆไม่จริงๆต้อง ที่คุยกันไว้จะช่อใหญ่กว่านี้ แต่ว่ามันใกล้วันเกิดไงสองกระทอก
มา
ไม่เกี่ยว
อ๋อ
สีม่วงมันหายาก
เออ
ใช่ใช่ แพงนะเนี่ยเห็นว่ามันแพงนะเนี่ย
เออของปีที่แล้วกูยังเก็บไว้อยู่เลย
นี่ กูไม่มีมั่งวะ
เดี๋ยวฝันใจมาค่อยเอา
เฮ้ย
อ่ะแล้วไม่วางเหรอ
แล้วถ่ายรูปกัน
<laughs> ขอบคุณครับ
วันนี้เราไม่ได้เกี่ยวกันไง
เออ
ฉากนี้ นี่ ฉากนี้ต้องมีฉันไหม ฉันต้องอยู่ได้ไหมหรือเข้าไปได้เลย
แฟนคลับว่าจะถ่ายรูปนะครับนานทีปีครั้งเราปีละหนึ่งหนนะครับเราก็ต้องให้เพราะเรามีแฟน
อ๋อ
อ่ะฝาก
แล้ว
ฝากหน่อย
ไอ้เติ้ลกูเนี่ยนะยังซื้อดอกไม้มาให้แฟนกู
ก็ใช่ไง
แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปซื้อให้ฝันใจบ้างวะ
กูซื้อไปแล้วไปไปส่งที่บ้านแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเหรอ
พวงเบลอเลย
ดอกไม้
พวงลีด
เวน
เอ้ย
ญาติเขายังไม่เสีย
เหรอ ให้ไปก่อน
พี่ครับพูดมากจริงๆแอบไปซื้อไว้แต่เมื่อไหร่ฮะ
ทำไม
ขับตามกันมาแท้ๆหายไปในตอนไหนเนี่ย
เออ ไม่บอกหรอก แล้วจะเล่นไงอ่ะ
มานั่งทะเลาะกัน
คนทะเลาะกันเลยไม่ยิ้มแฉ่ง
หนึ่ง
เอางี้เอางี้
หาแม่
อ่า
หอมไปแล้วไง
แม่
อ๋อน้องนุ่นหอมหน่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีกครั้งอะไร พอเล่นลิเกได้แล้วเขิน
ก็วันนี้ก็ดุกันแบบน่ารักน่ารักไม่ต้องดุกันจริงจังก็ได้
ได้ อีกครั้ง
มึงต้องดุดันสิ ดุดุดันดุน้อง
อีกครั้ง มึงเนี่ย จะไปไหนกันล่ะ
มึงโดดเส้นกูจัด
อีกครั้ง มึงก่อนมึงจะไปอ่ะมึงไปหุงข้าวก่อนสิล่ะ แล้วค่อยไป
มึง
ตั้งแต่
มึง
กินข้าวกินปลาอย่างอ่ะ
ตั้งแต่กูเล่นลิเกมาไม่เคยเจอไอ้คำแบบนี้
พี่ขาหมนเล่นอยู่ได้
อีกครั้ง
ฮะ
กูยังไม่พูดพร่ำทำเพลงนะวันนี้ถ้ากูสั่งสอนมึงไม่ได้มึงเห็นดีกับกูแน่
จะมาสั่งสอนอะไรฮะ ไม่ทำหรอกงานบ้านน่ะ
ทำไมล่ะ
มึงโง่มันคอปัดทอยคลามอย่าเสือกมาตาม
ทำไม
ตัดเตือ
ใครก็ช่างขอเรื่องนี้วันวาเลนไทน์
อ่ะสกุลมึงหรือคือขี้เรือนอย่าเสือกมาเตือนนะไอ้ตื่น กูเต้นโชว์วาเลนไทน์
เฮ้ยต้องไม่ชอบต้องไม่ชอบ นี่นี่
จะเสือกมาเตือนนะไอ้ตื่น ถ้ากูมีผัวคันและมั่นคงจะเกาะชายและกระโปรงอีกคอ ขอพึ่งร่มใบอาศัยกูบ้างฟังกูสอนสั่งและมึงจงซึม
ทำไมวะ
ถ้าเขามีการและละให้กูขี่เล่นกูต้องนั่งรถเป็นสบายไอ้อย่างมึงก็ไอ้งานขี่หลังควาย
อีกครั้ง
อย่าอวดลวดลายทะลึง กูกินกุ้งลายหอย ลา
อีกครั
เสียงเสียงมึง้นี่กี่โน้ต
งปะโถเว้ย
เอาถีบกูทำไมกูผิดอะไรอ่ะ
วันนี้วันวาเลนไทน์ไม่ถีบแฟน
อ้าวตีกูเฉย
ยังมึงขยอดตำลึงตำลึง
อีกครั้ง มึงนี่นะ
มึงแน่ จะดูก็ไม่ดู
น้องถอยมึงดอยหน้าเทียงที่ซอนขึ้นเสียงปวดประสาท
อย่ามายุ่งได้มะ
ทำเสียงแจ๊ดแจ๊ดดังจัดทำตูดสะบัดหน้าบึ้ง กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลด บอกให้กินยาลดตอแหล ทำไม อะไร กูเป็นพี่มึง
เนี่ยกูตบปากเลย
กูต้องด่ามึงได้สิ
กูอายแม่แม่ไหมนี่แม่แม่
มึงไม่ต้องอายหรอก
แม่แม่ชาวกาญจนบุรีเขารักกูอยู่นะ
รักก็ส่วนรักแต่กูเป็นพี่มึงกูต้องดุมึง
ไม่ มึงเซ็นเซอร์ พ่อแม แม่เขารู้ว่ากูไม่ชอบกินกาแฟ
กูเตือนเท่าใดก็ไม่สลดบอกให้กินยาลดตอนแหล ไอเรื่องเถียงพี่ไม่มีแพ้ค้างสารัดแน่เป็นหนึ่ง
ชี้นะ
มานช่องไม่ปัดมึงพาแต่แป้งหม้อข้าวหม้อแกงมึงไม่ใกล้
ลึงกู
เสื้อผ้ากี่หนกูทนซักให้เหี่ยวลดหมกไว้แม่ครึ่งอยากขี่วนโว ท่อแว่นอยากขี่กาแลนลอยต่อมึงอยากขี่เบน บ้าบออย่างมึงมันแค่ปอเตกตึงเขาลองมึงเล่นรถเบนเขาไร สามล้อเขาก็ไม่ รับมึง
พี่ครับ
ทำไม
อย่ามาขัดขวางได้ไหมฮะ
วันนี้กูจะสั่งสอนมึงอีกครั้ง ไม่ได้ไม่ดีกูจะตีมึงเอ้ย
อ้าฮะ
อีกครั้ง
เอาละครับพี่กับน้อง
อีกครั้งมึงหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่ลง ร่องลงรอยกันเลยครับ
เอาไปไหนนะ
ทะเลาะกันทุกวันเลยครับคู่นี้ และจากนี้พบกับ ออมแอมชยาภาครับรับบทบาทเป็นแม่คล้อย
โอ้ย ขอโชว์เสียงหน่อยนะคะ
โอ๊ย
อีกครั้
พี่ครับ
ง ปะทบ
โอ้
คอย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 ยังคอยคอยมาถึงแบ๊คอย
ไอ้ตา น มึงช่วยแม่ก่อนช่วยแม่ก่อน
ปั๊ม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ไอ้ตา
ปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ย
หายปอดปั๊มปั๊มปั๊ม ว้าวโอ้โห
ไอ้ตาล อันนั้นไม่ ไม่ใช่ปากแล้ว
โอ้โห ไอ้ต้นชุดกูเปื้อนหมดเลย
ดูจิ้มลิ้ม
คอย คอยเป็นไรเนี่ย
มันเอาหน้ามาถูจริงๆอะ
คอย
พวกนี้มันคนจังไรนะฮะ
อุ้ยมึงตีเฉียดนะตีเฉียดนะ วันวาเลนไทน์ได้สักดอกยังอะ
กูใช้ขวัญใจที่ไหนเนี่ยมาเล่นกับกูแบบเนี้ย
แก้ขัด <laughs> กูไม่เลือกอยู่แล้ว
ใครไม่ใช่จักรจี
ทุก ทุกวันนี้ทุกวันนี้อีกกิ๊บกูยังมองสวยอยู่เลย ใครก็ได้อยู่แล้ว
ใครตีหัวกู
ไม่รู้จ้ะ
ฮะตีหัวแม่หรือเปล่านะเป็น
แม่อย่ามามั่วได้ไหม
เป็นเจ็บเลย
ฉันจะไปตีหัวแม่เรื่องอะไรฮะฉันไม่ได้ตี
เอ็งไม่ได้ตี
ไม่ได้ตี
ไอ้ฮะ
อะไรแม่
ตีแม่ทำไมฮะตีแม่ทำไม
ฉันไม่ได้ตี
มันจะไม่ตีได้ยังไงล่ะ
ฉันไม่ได้ตีฉันจะเอาอะไรไปตีหัวแกแล้ว
ก็คนในนี้ไม่มีใครตีแม่เลยสักคนนึงเนี่ย
ไม่มีหรอก
ใครใครตาไหนมันไปไหนไอ้คนนั้นมันไปไหน
แม่
อย่าให้เห็นนะว่าไอ้คนนั้นมันไปไหนคนนั้นมันต้องมีหลักฐานอยู่ในมือ
อ้าว
แก่แล้วไง
เป็นมากแล้ว
แม่
แก่แล้วไง
เออ